สนับสนุนโดยแบรนด์รังนกแท้ เดย์แฮร์แชมพู
ช่วงสุดท้ายในรายการวันนี้เราจะมีโอกาสได้ต้อนรับวงดนตรีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2539
ใช่แล้วครับถือว่าเป็นวงที่อยู่ในยุค 90s เลยนะครับและเป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจแฟนเพลงทั่วประเทศรวมทั้งของผมและคุณอาร์มด้วย
ครับผม
นะครับวงดนตรีวงนี้ครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาหลากฤดูกาลนะครับและแต่ละเรื่องราวนั้นนะครับล้วนแล้วแต่ทำให้แฟนเพลงของเขามีความสุขกับทุกผลงานทุกอัลบั้มที่ผ่านมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันเลยครับ
วงดนตรีนี้ผมพูดชื่อไปเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนี่คือวง Pause ครับและวันนี้วง Pause มาพร้อมกับบทเพลงใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่าวันหนึ่งถ้าฉันอกหักครับ
แววตาเธอทำฉันไม่สบายใจ ก็วันนี้เธอยังต้องการใครหรือวันนี้เธอยังต้องการไป อารมณ์เธอทำฉันไม่กล้าคุยเลย ก็วันนี้เธอยังไม่เหมือนเคยเย็นชาเกินคำว่าใช่ไหม ที่ฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอกำลังไม่พอใจบอกเลยว่าฉันยินดีจะปรับให้ยินดีจะเปลี่ยนให้เธออย่าไปที่ไหนเลย วันหนึ่งที่ฉันอกหักฉันจะรักใครได้ ก็จะมาทำให้ฉันมองใครแล้วก็รู้สึกเฉย วันหนึ่งที่ฉันอกหักชีวิตคงไม่เป็นเหมือนเคยดีที่สุดเลย เราอย่าเลิกกันเลยนะเธอ มึนมึนงงงจนฉันกังวลใจ ไม่ได้นอนจนจะไม่สบายไม่ได้กินอะไรเพราะมันนาน เธอเป็นคนเดียวที่ฉันในดวงใจ แต่ถ้าเธอจึงงอนทุกเช้าบ่ายโปรดฉันได้รู้เพราะอะไร ที่ฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอกำลังไม่พอใจบอกเลยว่าฉันยินดีจะปรับให้ยินดีจะเปลี่ยนให้เธออย่าไปที่ไหนเลย วันหนึ่งที่ ฉันอกหักฉันจะรักใครได้ ก็จะมาทำให้ฉันมองใครแล้วก็รู้สึกเฉยๆวันหนึ่งที่ฉันอกหักชีวิตคงไม่เป็นเหมือนเคยดีที่สุดเลย เราอย่าเลิกกันเลยนะเธอโซโล่ วันหนึ่งที่ฉันอกหักฉันจะรักใครได้อีก ก็เธอมาทำให้ฉันมองใครแล้วก็รู้สึกเฉยๆวันหนึ่งที่ฉันอกหักชีวิตคงไม่เป็นเหมือนเคย ดีที่สุดเลย เราอย่าเลิกกันเลยวันหนึ่งที่ฉันอกหักฉันจะรักใครได้อีกก็จะมาทำให้ฉันมองใครแล้วก็รู้สึกเฉยๆวันหนึ่งที่ฉันอกหักชีวิตคงไม่เป็นเหมือนเคยดีที่สุดเลยเราอย่าเลิกกันเลย วันหนึ่งที่ฉันอกหักฉันจะรักใครได้ ก็จะมาทำให้ฉันมองใครแล้วก็รู้สึกเฉยๆวันหนึ่งที่ฉันอกหักชีวิตคงไม่เป็นเหมือนเคยดีที่สุดเลยเราอย่าเลิกกันเลย เราอย่าเลิกกันเลย
ขอบคุณวงPauseครับวันนี้มาอยู่กับเราที่นี่ในไทยนิยมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมคิดถึงพวกคุณจริงๆเพราะว่า
โอ้โห
ครับผม
จำได้ว่าตั้งแต่คุณออกอัลบั้มแรกปี 2539 ครับผมจะย่างเข้า30สู่วัยกลางคนแล้วนะคุณนอ
ครับ โอ้ย
โอ้โห
มันไปทางปลายแล้วด้วยฮะ
ไม่ปลาย
กลางไปทางปลายหน่อยครับช่วงนั้นเราเตะฟุตบอลด้วยกันบ่อยครับพี่อาร์
จำได้มากๆเลยครับ
มันยอดเยี่ยมมากๆเลยเพราะว่าชื่อวงPauseแปลว่าหยุดผมอยากจะแหมให้คุณผู้ชมนะรู้สึกร่วมกันว่าหยุดอยากหยุดเวลาณนาทีนี้เลย
การเดินทางผ่านมา 28 ปีของพวกคุณมันผ่านอะไรมาเยอะเหลือเกินถ้าให้บทสรุปการเดินทาง
ครับ
28 ปีในความคิดของนอเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Pause
โอ้โหมันครบทุกรสชาติครับพี่คือมันมีทั้งแบบเราเริ่มต้นล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันกว่าเพลงมันจะขึ้นมาให้ทุกคนรู้จัก
ครับ
พอมันกำลังเริ่มได้ที่แล้วก็ต้องพบกับความสูญเสีย
ครับ
ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปแล้วก็ทั้งแบบทำให้เราได้มีโอกาสได้ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็พูดได้ เต็มปากว่ามีเรื่องราวที่เกิดกับวงเรามากมายจริงๆครับ
ยอมรับว่ามีฐานแฟนเพลงเยอะมากๆเลยนะครับ
ครับใช่
ครับผมเอแล้วครับรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนเรารอให้เฟ้นโตขึ้นมารับช่วงต่อโจ้อะครับ
ครับ ครับ
เหมือนเรารออะไรสักอย่างซึ่งแบบ วันหนึ่งเราจะได้กลับมารวมกัน
มันรวมรุ่นเลยหลาย ๆ รุ่น คือแฟนเพลง Pause นี่ตั้งแต่รุ่นที่แรกเริ่มเดิมที
หลาย gen มาก
ใช่ฮะตั้งแต่ฟังตั้งแต่ยุคเรายุคแรกเนี่ย
ครับ
จนป่านนี้เนี่ยเขาก็โตพร้อมเรา จนมีลูกมีเต้าไปหมดแล้ว จนมาถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นรุ่นสักเด็ก ๆ เลยอ่ะเด็กประถมบางคนเนี่ยยังรู้จักเพลงวงเราอยู่เลย
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ วันที่บทเพลงล่าสุดของคุณออกมา วันหนึ่งถ้าฉันอกหัก
คือด้วยความที่วง Pause เราไม่ได้ออกเพลงมานานแล้วครับ ก็เลยเข้าไปหาพี่เบียร์เลยว่าพี่ครับถึงเวลาที่วง Pause จะต้องออกเพลงแล้วครับ
คอนเสิร์ตจะให้สนุกเราต้องเอาเพลงช้าของเรามาขยับให้มันเร็วขึ้น คราวนี้ถ้าอยากได้เพลงใหม่เราก็อยากได้เพลงสนุกสนาน
ครับ
ครับก็เลยบอกเฟนว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเพลงสนุกสนุกแล้วล่ะเนื้อหาสนุกสนุกก็เลยมีเพลงนี้แหละครับ
กลายไปเป็นการ
เรื่อง MV เป็นไอเดียใครฮะ
ซึ่งเป็นคือจริง ๆ แล้วในต้นเพลง
ครับ
ของเพลงวันหนึ่งถ้าฉันอกหักเนี่ยครับจะมีเสียงเด็ก
ครับ
เสียงเด็ก
คืออย่างนี้ไปสู่ความรักที่ซื่อใสบริสุทธิ์ของวัยเด็กๆเป็นอย่างนั้น
ใช่
ให้เด็กเป็นคนพูดให้ย้อนกลับไปมีความดึงไปวัยรุ่นหน่อย
ใช่เลย
ถูกต้องและก็ไม่เข้าตัวใครด้วยเพราะเป็นเด็กๆพูด
ขอบคุณยังมีและขอบคุณคนเขียนนี่คือฟองเบียร์
ใช่ครับ
นะครับผมอยากจะบอกอะไรกับแฟนเพลงคุณครับเชิญเลยครับ
ฝากเพลงใหม่ของพวกเราวง Pause นะครับก็ชื่อเพลงว่าวันหนึ่งถ้าฉันอกหักนะครับ ก็เป็นเพลงที่พี่ฟองเบียร์ได้เขียนไว้เราทำในมีเรคคอร์ด
นอกจากเพลงใหม่ที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ เพลงเก่าๆของเรายังฟังได้อยู่ทุกสตรีมมิ่ง
ครับ
ครับผม
ครับผมคุณดอครับ
ก็วง Pause ไม่ได้เป็นวงที่มีการแสดงเยอะแยะนะครับ วันนี้ถ้าผ่านไปใกล้ๆบ้านเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ เราอาจจะไม่ได้มาซ้ำบ่อยนัก ก็อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านนะครับ ยังไงก็แวะมาเจอกันนะครับ
ครับ
ทักทายกันได้ครับ เราก็อยากเจอเพื่อนเก่าๆทุกคนนะครับ
ครับ และนี่คือวง Pause ครับ คุณนอ คุณเฟรนด์คุณเอ และคุณบอส ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
และนี่คือไทยนิยมของเราประจำสัปดาห์นี้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรา ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมวิบูลย์ลีรัตนขจรครับ
และผมทิพวสุแสงสิงแก้วครับ
ครับผมและนี่คือวง Pause ลาคุณผู้ชมไปก่อนในสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ทางช่อง 3 16:45 น.ทุกเย็นวันอาทิตย์วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านใดที่ได้มีโอกาสมานมัสการนะคะองค์พระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าเราจะแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ดำเนินพวารีสอร์ทบ้านต้นไม้ เย้
คุณผู้ชมครับนี่คือตลาดไทยนิยมครับในรายการไทยนิยมของเราเราจะนำเสนอเรื่องราวผลิตภัณฑ์ของคนไทยเพื่อคนไทยได้มีโอกาสได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากความสามารถของคนไทยและวันนี้ผมอยากขอแนะนำแชมพูปิดผมขาวเดย์แฮร์เพราะนี่คือแชมพูของคนไทยอย่างแท้จริงที่จะปิดผมขาวของท่านให้แนบเนียนสวยงามและเป็นเงางามอย่างที่คุณผู้ชมน่าจะทดลองใช้ และวันนี้สำหรับผลิตภัณฑ์เดย์แฮร์ซึ่งคุณผู้ชมชมรายการไทยนิยมอยากให้คนไทยได้ทดลองใช้โดยปกติเดย์แฮร์จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบที่เป็น สีดำธรรมชาติและแบบที่2ก็เป็นแบบสีน้ำตาลธรรมชาติและมีอยู่2ลักษณะด้วยกันให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้แบบแรกก็เป็นแบบพกพาซึ่งจะเป็นแบบซองใน1กล่องเนี่ยจะมีอยู่6ซองด้วยกัน นะครับ อันนี้ปกติจำหน่ายในราคา350 บาทแต่วันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการไทยนิยมอยู่จาก350 บาทฟังดีๆนะครับจะเหลือเพียง199 บาทอันนี้สำหรับคนที่อยากพกพาไปต่างจังหวัดแล้วอยากจะทดลองใช้ใน1กล่องมี6ซอง อันนี้คุ้มค่ามากๆแต่สำหรับคนที่รู้จักเดย์แฮร์อยู่แล้วแล้วก็ชอบมากๆที่จะใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นแบบขวดแบบขวดก็จะมีข้างในจะมีอยู่2ขวดด้วยกันขวดแรกก็เป็นสีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่จะทำให้ สีผสมกับส่วนที่เป็นเหมือนกับทำให้ติดเคลือบผมของเรา ปกติอย่างนี้เนี่ยนะครับราคา350 บาทเหมือนกันปริมาณสุทธิจะคือ300 มิลลิกรัมในราคา350 บาทอยากให้ท่านที่เคยใช้เดย์แฮร์แล้วและมีความประสงค์ว่าอยากจะได้แบบเป็นขวดจาก350 บาทจะเหลือเพียง199 บาทเช่นเดียวกันราคานี้เป็นราคาสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการไทยนิยมของเราและอยากให้คนไทยได้ทดลองใช้หากท่านเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทดลองใช้เดย์แฮร์จำเบอร์นี้ไว้ครับ 089 334 9888 หรือถ้าคุณผู้ชม ได้ถนัดในเรื่องของการสแกนเป็น LINE QR Code นี่คือสแกน LINE QR Code ที่อยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้ได้เลยและท่านจะเป็นอีกหนึ่งคน ที่สามารถปิดผมขาวได้อย่างแนบเนียนเป็นเงางามกับผลิตภัณฑ์แชมพูปิดสีผมเดย์แฮร์สำหรับคุณผู้ชมที่มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นและอยากให้ทางรายการไทยนิยม ได้ให้คนไทยได้ทดลองใช้ผ่านในช่วงของตลาดไทยนิยมสามารถที่จะ แนะนำผลิตภัณฑ์ของท่านเข้ามาผ่านทางที่อยู่ของรายการที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและนี่คือช่วงของตลาดไทยนิยมครับ